ท่านผู้ชมครับ นานาสาระกับอธิบดีธีรพงศ์วันนี้ จะขอนำท่านไปที่ปรางฤาษีครับ ปรางฤาษีก็เป็นโบราณสถานแห่งหนึ่ง ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพครับ ประมาณ สาม กิโลเมตรครับ ขับรถไปสบายครับ โดยปรางฤาษีนี้ก็ตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดป่าสระแก้ว ซึ่งก็ร่มรื่นสะอาดสะอ้านนะครับ ปลอดภัยด้วย ลงรถปั๊บนะครับ เราก็จะเห็นปรางฤาษีเลย ปรางฤาษีนี้เป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย มีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบเขมรโบราณ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตัวปราสาทก็ก่อด้วยอิฐไม่สอปูน ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงขนาดใหญ่ ซึ่งก็ไม่สูงนัก และมีอาคารขนาดเล็กในบริเวณเดียวกัน ล้อมรอบด้วยแนวกำแพงก่อด้วยศิลาแลงครับ ที่ปรางฤาษีนี้ก็พบโบราณวัตถุเนื่องในศาสนาฮินดูได้แก่ศิวลึง ฐานประติมากรรม และชิ้นส่วนโคนันทิอยู่ด้วย สันนิษฐานว่าปรางฤาษีนี้น่าจะมีอายุเก่ากว่า หรือร่วมสมัยกับโบราณสถานปรางศรีเทพ และปรางสองพี่น้องที่ตั้งอยู่ภายในบริเวณเมืองโบราณศรีเทพ ห่างกันก็ประมาณ สาม กิโลเมตรดังกล่าวครับ อายุก็ราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ครับ ดังนั้นเมื่อท่านไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ หรือจะไปเที่ยวในบริเวณแถบนี้แล้ว ปรางฤาษีก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับที่ท่านอยากจะไปเที่ยวชมโบราณสถานแห่งนี้ครับของอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ พบกับนานาสาระและผมธีรพงษ์โสดาศรีได้ใหม่ครับในวันต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ